ครับสวัสดีครับพบกับเรายกบ้านซิ่ง Ep19 นะครับผม วันนี้มาเปลี่ยนเสานะครับ เปลี่ยนเสาไม้นะครับ ให้เป็นเสาปูนนะครับนี่ครับ ตอนนี้ไม่ได้ยกนะครับ เป็นเสาไม้เนี่ยครับปลวกขึ้นนะครับผม ปลวกขึ้นจากชั้นล่างขึ้นชั้นบนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนเสากันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการเทเสานะครับ ขุดหลุมนะครับนี่ครับ เสาไม้เสา ไม้ขึ้นมานะครับผม นี่ครับ ขุดนะครับ นะครับ มาดูตอนแกะแบบนะครับผม ครับผมถึงมาเราก็กำลังดึงเสาออกนะครับ นะครับเสาค่อนข้างใหญ่นะครับผม
แขนแน่
นะครับ
ข้างเดียวเลย
เดี๋ยวมาดูตอน เทเสาเสร็จนะครับผม ครับตอนนี้ก็ทำการส่งงานเทเสา ยกบ้านซิ่ง Ep19 นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันนะครับ เนี่ยเสาเก่านะครับเทออก ขอบคุณมากครับ กดติดตามยกบ้านซิ่ง Ep19 ขอบคุณมากครับ พบกับ EP หน้าครับ EP 20 นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ